สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้แดดออกท้องฟ้าสวย เลิกงานแล้วนะคะ อาทิตย์ละสั้นอาทิตย์นี้มองดูเหมือนงานไม่เยอะ ได้เลิกเร็วนะคะโอ้ตะวันค่ะพี่น้องดีใจ ดีใจตะวันออก แสงแดดออกนะคะ จะหิมะจะหนาวฝนจะตก ขอให้แดดออกนะคะทุกคน ไปค่ะ กลับบ้านไปด้วยกัน เดี๋ยวจะพาแวะชมธรรมชาตินะคะทุกคน ปั่นจักรยาน ชมธรรมชาติเช่นเคยค่ะ ทางกลับบ้าน ได้ชมธรรมชาติทุกวันนะคะทุกคน ถ้าอากาศดี <laughs> ถ้าแดดออกแบบนี้ลมไม่แรงแบบนี้ ก็จะได้ถ่ายทำให้ดูทุกวันนะคะ ให้ชมทุกวัน ดูค่ะ นกกระยาง ตัวเบ้อเลย นะคะ ยืนที่สะพานนี่ <laughs> ตัวเบ้อเลย สวัสดีค่ะน้องอ้อนขอบคุณนะคะ เลิกงานเร็วค่ะ เมื่อวานนี้ก็เลิกเร็วนี่ก็อีกตัวนกกระยาง ย่างหาปลาคอโกง นั่นปูน้ำร้อยนั่นตัวหอยโข่ง ฝั่งลำพะโดนสาวยังคงลอยคอ <laughs> ใช่ไหม จะหนาวจะหิมะตกจะอะไรก็แล้วแต่จะลมอะไรก็แล้วแต่ ขอให้มีแดด ขอบคุณนะคะเช่นกันค่ะน้องออนดูแลสุขภาพ ดู นี่ เมื่อวานฝนก็ตกเมื่อคืนนี้ก็ตก น้ำขังตรงนี้เลย หนาวทนได้ ร้อนทนได้ ไม่ชอบอย่างเดียวมืด เมื่อวานนี้มืดทั้งวัน วันที่ขึ้นไลฟ์ วันนี้ไม่มีใครมาให้อาหารทำไมห่านเยอะแท้ ดู เต็มถนนเลย เขามารอนะ เพราะว่าตรงนี้ยายกับตามาให้อาหารประจำ แต่เห็นเราจอดเขาก็ จะมาให้เต็มไปหมด เห็นไหม นู่นนู่นนู่นดูหงส์นู่นหันหัวมาแล้ว <laughs> หงส์ตัวนู้นหันหัวมาแล้ว คุณสมาร์ท สวัสดีค่ะ มีอารมณ์ <laughs> อารมณ์ดีก็มีความสุขว่าสั่นตัว พาชมธรรมชาติค่ะ เห็นไหม พอเราลงมานี่เขาก็ขึ้นมาหาเลยนะคะนี่ ธรรมชาติ ไม่มีอะไรไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ข่อยย่าน <laughs> ข่อยย่านเงียบข่อย ไม่ต้องมานะไม่มี โอ้ยสวยงาม สวยมาก แต่ว่ามันสวนแดดตรงนี้ เอา สวนแดด ดูค่ะ หลายหลาย มีแต่ นกมีแต่เป็ดเบิ่งพุ่นพุ่นก็พื้อปีกเล่นน้ำอยู่พุ่น โอ้เอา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  ชอบตอนที่เขา ทะเลาะกันอะวิ่งเล่น <laughs> วิ่งจิกกัน คนมา นกเยอะ อยากกินลาบเป็ดเนี่ยไม่ได้ซื้อเป็ดมาลาบเลย ว่าไงคะหงส์ หงส์น้อยไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารนะคะ โอ้ ยางอุยอายอุยอาย ตากับยายเคยมาให้อาหารไง ไม่มีอาหารเนี่ยเห็นไหม มีแต่มือไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารให้ ดีใจด้วยเลิกงานเร็ววันนี้ อากาศดี ไม่มี ไม่มีอาหาร มีแต่นิ้ว <laughs> มีแต่นิ้วนะคะ ไม่มีอาหารค่ะ ไม่ต้องมา <laughs> ฮะ ว่าไง ว่าไง คุยกันหน่อย คุยกันหน่อย คุยกับนกก็คุยมาแล้ว คุยกับห่านหน่อย <laughs> คุยกับหงส์หน่อย <laughs> แต่ถ้าเขาเห็นหยิบถุงนี่ มาเลยนะคะ มาเยอะ ทั้งนกทั้งห่าน ว่าไง จะคุยเหรอ วันนี้ไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาถ่ายคลิป เครื่องนี้ขึ้นไลฟ์ก็ไม่ได้ถ่าย พูน คูพุ่นไกลๆ พุ่น เขาทะเลาะกัน <laughs> เสียงร้องงอบงับงอบงับ ธรรมชาตินะคะเนี่ย ประเทศอะไร ประเทศเดนมาร์กค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณอะไรนะ คุณสสิริอะไร <laughs> ชาแนล อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณที่มาทักทายกันนะคะ ธรรมชาติค่ะ ไม่มีเจ้าของนะ เป็ดนะ มาจับไปลาบ หลายคัก เบิ่งให้ดำไปเบิดในน้ำ ไม่ต้องขู่ ไม่มีอาหาร เขามารออาหาร ตากับยายไม่มา ตัวใหญ่มาก ดูคอเขา ชอบตอนที่เขากระพือปีก อันนี้เป็นครอบครัวนะ อู้ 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 เห็นหมานะคะ บินลงน้ำ ห่าน นี่เขาเห็นหมา ดูหมากระเป๋า ตัวน้อย ตัวเล็กๆ ดำๆ ห่าน เวลากี่โมงครับที่โน่น ตอนนี้บ่ายโมง 57 นาทีนะคะ คุณชาคิดใช่ไหมคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อีก 3 นาทีก็บ่าย 2 โมงค่ะ ไปแล้ว ไม่มีอาหาร <laughs> ไม่มีอาหารให้ สวยไหมมุมนี้ แสงตะวันหงส์ เป็ดห่าน ธรรมชาติล้วนๆค่ะ เยอะมาก เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่จับกินกันนะคะ เป็ดก็ออกลูกทุกปี ดูค่ะ ห่านนะคะว่ายน้ำอยู่นะห่าน ว่ายน้ำเป็นแถวเลย ถ่ายตรงนี้มันสวนตะวันไหมคะพี่น้อง ดูค่ะ นี่สวยมุมนี้สวยมากเลย ท้องฟ้าสีคราม ดูฝูงนกบิน กังหันลม ที่ทำงานนะคะทุกคน สวย ไทย2 ทุ่มใช่ไหมคะ2 ทุ่ม 2 นาทีใช่ไหม วิวสวยขอบคุณค่ะ เพราะว่าประเทศเดนมาร์กกับประเทศไทยห่างกัน6 ชั่วโมงนะคะ บ้านเราจะเร็วกว่า6 ชั่วโมง หน้าหนาวค่ะ แต่หน้าร้อนห่างกัน5 ชั่วโมง ดูค่ะ เขาว่ายน้ำเล่น หากินอาหารของเขา ถ้าแดดออกวิวสวยค่ะ แต่ถ้าไม่แดดนี่ก็มืดทั้งวันนะคะ ครึ้มทั้งวัน สวยงาม <laughs> เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียววันนี้ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เสียดาย ไปแล้วโน่น ไปเป็นแถวเลย เดี๋ยวเอาเป็ดขึ้นมามีขนมปังอยู่ เดี๋ยว อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ตั้งกล้องตั้งกล้องแงนหน่อยแงนหน่อย โอเค มาเร็ว <laughs> เห็นไหมคะ หงส์เริ่มมา หงส์เริ่มมาแล้ว <laughs> หงส์เริ่มมาแล้วค่ะ โอ้ มาอย่างไวเลย โอ้ มาเป็นแถวเลยค่ะ สวยมาก เขาเห็นหมานะคะ หมาเดินผ่าน หมาเดินผ่าน หมาเดินผ่านตกใจหมา นี่ หมาตัวเล็กอยู่นี่นะคะ วิ่งลงมา หวัดดีค่ะน้องอิน ขอบคุณนะคะ หมาอยู่เนี่ย เขาขู่หมานะ เขาไม่ชอบหมา มาแล้ว มาแล้ว มาเป็นแถวเลย สวยงามมาก ไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิป <laughs> เอา ไม่ต้องมาหาค่อยสิ ไม่ต้องมาหาค่อย นี่ ตัวใหญ่อยู่นี่ ไม่ต้องมา ไปไกลๆ <laughs> หมดแล้วไม่มีดู ดูฮะเอา ดู ดูนี่ ดูห่าน ห่านก็มาหา มา อ่ะ มาเร็ว อ่ะ ดูไม่กลัวด้วย เอ้า เออ นั่น ไม่กลัว <laughs> อ้าว ขู่ เอาให้ <laughs> หมดแล้ว <laughs> ยายกับตาไม่มาวันนี้ อ้วนเนาะ น่าลาบใช่ไหม <laughs> เอาไม่มีแล้ว ไม่ต้องมาแย่ง เอ้ย เขาก็จะกินที่มือ อ่ะ ตรงนี้ อ้าว มือค่อย <laughs> เออ มือค่อย <laughs> มาจูบมือกันนี่ ไม่มีแล้ว ไปได้แล้ว <laughs> เอ้า ป้าไก่สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ป้าดมสวัสดีนะคะ โอ้ย จะมาจิกหน้าค่อยอยู่แล้ว นี่ นี่ จะมาจิกหน้าอยู่แล้ว หิวอ่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ เอามือค่อย <laughs> เอา หมดแล้ว ไม่มีแล้ว มีแต่นิ้ว <laughs> โดนห่านล้อม <laughs> เอ้ย ห่านว่ะ หงส์ โดนหงส์ล้อม อันนี้ครอบครัวเขานะ ครอบครัวเดียว นี่ลูก ลูก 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 นี่สงสัยเป็นแม่หรือพ่อไม่รู้ตัวนี้ โอ้ย ค่อยลุกแล้ว โดนหงส์รุม <laughs> เอาไปลาบใช่ไหม ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว มีแต่ถุงมือ อ้วน ดู อ้วนมาก เขาเชื่องไง ตากับยายมาให้ขนมปังประจำ ให้อาหารประจำ ดู นิ้ว เอาไหม ไม่กลัวด้วยนะ ถ้าเป็นบ้านเราเชื่องๆ เงี้ย ไม่เหลือเนาะ ฟ้าขา ฟ้าคอ <laughs> เอาไปลาบ เขาไม่แหบเหรอคะ ถ้าไม่มีอาหารไม่แหนบนะ แต่ถ้ามีอาหารอยู่ที่มือแหนบค่ะ อย่างหงส์บางทีก็ นี่ ถ้าเห็นงี้เขาก็ไม่แหนบ แต่ถ้ามีอาหารอยู่ในมืออะ แย่งคามือเลย ถึงจะเป็นหน้าหนาวก็ธรรมชาติสวยมาก เพราะว่าแดดออกเนาะ ถ้าแดดไม่ออกก็มืดค่ะพี่น้อง แนมบ่เห็น บ่เห็น บ่เห็นว่าซั่น ว้าย สิไปภาษาหยังน้อ ใน หวัดดีค่ะ คุณยายทิพย์ ถ้าไม่เห็นน้องอิมทักคุณยายทิพย์ก็ไม่เห็นนะ <laughs> เมื่อวานนี้ก็ขึ้นมืดๆ ขนาดบ่าย 2 โมง 3 โมงก็ยังมืด เพราะว่าตะวันไม่ออกนะคะ สวยไหมคะทุกคน วิว ดูค่ะ เต็มน้ำเลย มีแต่สัตว์ปีก ไปละ อาหารไม่มีก็เดินลงน้ำ ไป ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปหาพักนี้ไปหาช้าก็รอหน่อยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ มี ไม่โตพอเนาะ ยังไม่เปลี่ยนสีขนหมด ไปแล้ว นู่น อันนี้ถ้าเห็นโยนขนมปังให้เป็ดนี่ หันหัวกลับมาเลยนะคะเนี่ย เป็ดเยอะมาก แปลกเนาะที่นี่เป็ดธรรมชาติ ทางบ้านเราก็เป็ดเลี้ยง ห่านธรรมชาติ เป็ดธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นทางบ้านเราก็คือว่ามีเจ้าของ ไปหมดแล้วนะ ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ บ่เอาโดนพี่น้อง เกรงใจ <laughs> เกรงใจ <laughs> บางคนเกรงใจทำไมไม่ลงตั้งนาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหงายโทรศัพท์โทรศัพท์นี้ ขาตั้งกล้องนี้มันเอียงได้ค่ะ เห็นไหม สวยงาม <laughs> ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณป้าไก่ ขอบคุณน้องออน ขอบคุณป้าดม ขอบคุณคุณยายทิพย์ ขอบคุณน้องอินนะคะ ขอบคุณเอ้ยใครอีกเนาะขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากๆค่ะ Thank you to everyone for watching ไปนะคะ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณสมาร์ท ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ไปแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เจอกันไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ